สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสเข้าสู่วันที่หกสิบเจ็ดแล้วเราเริ่มเห็นฮามาสเนี่ยเข้ามามอบตัวกับอิสราเอลนี่มากขึ้นภาพนี้คงสร้างความเจ็บปวดให้กับกองเชียร์ฮามาสนี่ไม่น้อยนอกจากสงครามภูมิภาคไม่เกิดไม่มีใครมารุมอิสราเอลแล้วบรรดานักรบฮามาสในกาซาเนี่ยก็ยังมามอบตัวกับอิสราเอลอีกทำให้ความหวังในการลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกอาจจะต้องพับเก็บหรือไม่ก็อยู่ในความฝันนี้ต่อไปจริงๆเหตุการณ์นี้มันเป็นโอกาสแล้วนะครับที่บรรดาอริของอิสราเอลอย่างอิหร่านเนี่ยจะต้องออกโรงจะรออะไรนอกเสียจากว่าไม่กล้าไม่พร้อมรบเอาจริงเรื่องนี้อิหร่านนี่เสียรังวัดที่พอสมควรดังแต่ท่อล้อไม่หมุนเสียหายต่อภาพลักษณ์ของอิหร่านมากก่อนหน้านี้อิหร่านเนี่ยขึงขังกับอิสราเอลมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยอิหร่านนี่เงียบกริบเรื่องนี้พิสูจน์แล้วว่าอิหร่านไม่พร้อมรบจริงๆถ้าพร้อมอิหร่านเนี่ยยกพลสามล้านมาอิสราเอลแล้วหรือว่าสามล้านคนเนี่ยกำลังเดินทางแล้วครับเอาจริงเวลาสองเดือนกว่าๆเนี่ยถ้าสามล้านคนของอิหร่านออกเดินทางตั้งแต่วันแรกป่านนี้ถึงอิสราเอลนี่ไปแล้วนอกเสียจากว่าสามล้านคนนี้ไม่มีอยู่จริงหรือว่าอิหร่านเนี่ยยังไม่ได้ชักธงแดงเลยไม่มีความฮึกเหิมนะครับ ถ้าเราพิจารณาศักยภาพของอิหร่านซึ่งมีกำลังพลนี้เยอะพอสมควรมีโดรนนี้สารพัดแม้แต่รัสเซียยังต้องมาขอโดรนจากอิหร่านแต่ว่าจุดอ่อนของอิหร่านก็คือกองทัพอากาศอิหร่านไม่มีเครื่องบินขั้นสูงมีแต่เครื่องบินเก่าแล้วก็เครื่องบินเล็กนะครับถ้ารบกับอิสราเอลโดนเครื่องบินของอิสราเอลนี่ทุบอยู่ข้างเดียวเหมือนกับฮามาสนี่เป็นแน่แม้ว่าอิหร่านนะครับจะมีระบบป้องกันแต่ว่ามันเป็นระบบเทคโนโลยีของโซเวียตต้าน เอฟ สามสิบห้า ของอิสราเอลนี่ไม่ได้อิหร่านจึงพยายามที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์เพราะว่าอาวุธทั่วไปเนี่ยมันยังห่างจากอิสราเอลเยอะ แต่ก็มีข่าวว่าอิสราเอลก็มีนิวเคลียร์นี้เหมือนกันพอที่จะจัดการทั้งหมดในตะวันออกกลางได้ไม่เฉพาะกับอิหร่านนะครับอิหร่านพยายามพัฒนากองทัพแต่ว่ามีข้อจำกัดเพราะว่าถูกคว่ำบาตรโดรนรุ่นต่างๆของอิหร่านมันอาจใช้ได้ผลในยูเครนบ้างแต่ว่ากับอิสราเอลมันยากมากนะครับที่จะฝ่าระบบป้องกันของอิสราเอลได้แต่ว่าอิหร่านก็มีนวัตกรรมมากมายที่จะเอามาต่อกรกับอิสราเอลเราไปดูกันว่าอิหร่านนี่มีอะไรน่าสนใจที่จะนำมาสู้กับอิสราเอลได้ในอนาคตนะครับ อันที่หนึ่งก็คือสารพัดโดรนแต่ว่าอิหร่านเนี่ยต้องขนไปที่ซีเรียเพราะว่าพิสัยการบินไม่ถึงนะครับและต้องมีจำนวนในมหาศาลส่งไปพร้อมกันเป็นร้อยล้านลำถึงจะเอาอิสราเอลอยู่และต้องเข้าเป้าทุกลำห้ามพลาดแม้แต่ลำเดียวนะครับ อย่างที่สองอันนี้น่าสนใจนะครับหน่วยรบนินจาอิหร่านมีการฝึกนักรบนินจาแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบจริงจังถ้าอิหร่านฝึกสำเร็จขั้นสูงแล้วนินจาของอิหร่านเข้าไปแทรกซึมก่อวินาศกรรมในอิสราเอลชนิดที่ว่าอิสราเอลต้านไม่ได้ไปแบบเงียบๆว่องไวปานสายลมเงียบเชียบแต่ว่าเด็ดขาดอิสราเอลรับมือได้ยากอาจพ่ายแพ้ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างที่สามอันนี้สำคัญมากนะครับ เครื่องบิน stealth ของอิหร่าน มีการเปิดตัวมาหลายปีแล้ว แต่ว่าสเปคเนี่ยก็ยังเป็นความลับอยู่ ถ้าเครื่องบิน stealth ของอิหร่านเนี่ยลอบเข้ามาโจมตีอิสราเอลแบบจับไม่ได้ โจมตีในจุดที่สำคัญสำคัญ จัดการกับเครื่องบินของอิสราเอลจนหมดสิ้น ถ้าอิสราเอลไม่มีเครื่องบินก็แทบไม่มีอะไรแล้ว อิหร่านจะทุบอยู่ข้างเดียวเลยนะครับ นั่นคือความหวังที่พอเป็นไปได้ของอิหร่าน ตอนนี้อาจกำลังเตรียมตัวอยู่ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ เตรียมลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกนี้ได้เลย ทำเป็นเล่นไปนะครับ รออีกนิดแล้วกัน